สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืน สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายขุนเขาสิเนรุโดยยาว 84,000 โยชน์ โดยกว้าง 84,000 โยชน์ หยั่งลงในมหาสมุทร 84,000 โยชน์ สูงขึ้นจากผิวพื้นสมุทร 84,000 โยชน์ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งล่วงไปหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีที่ฝนไม่ตกเลย เมื่อฝนไม่ตก ป่าใหญ่ๆอันประกอบด้วยพีชคามภูตคาม ไม้หยูกยาและหญ้าทั้งหลายย่อมเฉาย่อมเหี่ยวแห้งมีอยู่ไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สองย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ แม่น้ำน้อยหนองบึงทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สามย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏ แม่น้ำสายใหญ่ๆเช่นแม่น้ำคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหีทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่สี่ย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏ มหาสระทั้งหลายอันเป็นที่เกิดแห่งแม่น้ำสายใหญ่ๆเช่นแม่น้ำคงคายมุนาอจิรวดีสรภูมหี มหาสระเหล่านั้นทั้งหมดก็งวดแห้งไปไม่มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่ห้าย่อมปรากฏ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าปรากฏ น้ำในมหาสมุทรอันลึก100 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก200 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก300 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก400 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก500 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก600 โยชน์ก็งวดลง น้ำในมหาสมุทรอันลึก700 โยชน์ก็งวดลง เหลืออยู่เพียง7ชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียง6ชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียง5ชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียง4ชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียง3ชั่วต้นตาลก็มี เหลืออยู่เพียง2ชั่วต้นตาลก็มี กระทั่ง1ชั่วต้นตาลก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียง7ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง6ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง5ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง4ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง3ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง2ชั่วบุรุษก็มี เหลืออยู่เพียง1ชั่วบุรุษก็มี กระทั่งครึ่งชั่วบุรุษก็มี งวดลงเหลืออยู่เพียงแค่สะเอวเพียงแค่เข่าเพียงแค่ข้อเท้า กระทั่งเหลืออยู่ลึกเท่าน้ำในรอยเท้าโค ในที่นั้นๆเช่นเดียวกับน้ำในรอยเท้าโค เมื่อฝนเม็ดใหญ่เริ่มตกในฤดูสารทลงมาในที่นั้นๆภิกขุทั้งหลายเพราะการปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่ห้า น้ำในมหาสมุทรไม่มีอยู่แม้สักว่าองคุลีเดียว ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกลอาทิตย์ดวงที่หกย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่หก มหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุก็มีควันขึ้น ยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนเตาเผาหม้ออันนายช่างหม้อสุมไฟแล้วย่อมมีควันขึ้นขโมงยิ่งขึ้นและยิ่งขึ้นฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมีสมัยซึ่งในกาลบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกล อาทิตย์ดวงที่เจ็ดย่อมปรากฏ เพราะความปรากฏแห่งอาทิตย์ดวงที่เจ็ด มหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุย่อมมีไฟลุกโพลงโพลง มีเปลวเป็นอันเดียวกัน เมื่อมหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุอันไฟเผาอยู่ไหม้อยู่อย่างนี้ เปลวไฟถูกลมซัดขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ภิกขุทั้งหลายเมื่อขุนเขาสิเนรุถูกไฟเผาอยู่ไหม้อยู่วินาศอยู่ อันกองไฟท่วมทับแล้ว ยอดทั้งหลายอันสูง100 โยชน์บ้าง ยอดทั้งหลายอันสูง200 โยชน์บ้าง ยอดทั้งหลายอันสูง300 โยชน์บ้าง ยอดทั้งหลายอันสูง400 โยชน์บ้าง ยอดทั้งหลายอันสูง500 โยชน์บ้างก็พังทำลายไป ภิกขุทั้งหลายเมื่อมหาปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุอันไฟเผาอยู่ไหม้อยู่ ขี้เถ้าและเขม่าย่อมไม่ปรากฏ เหมือนเมื่อเนยใสหรือน้ำมันถูกเผา ขี้เถ้าและเขม่าย่อมไม่ปรากฏฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายในข้อความนั้นใครจะคิดใครจะเชื่อว่า ปฐพีนี้และขุนเขาสิเนรุจักลุกไหม้จักวินาศจักสูญสิ้นไปได้นอกเสียจากพวกมีบทอันเห็นแล้ว